สวัสดีจ้ามาจ้ามาลุ้นน้อยวันที่แปดกันเนาะจ้ะเนาะตรวจของวันที่เจ็ดก่อนพี่น้องกาชาดเป็นออกสี่ศูนย์แปดเก้าสองของแม่มิลาบ่เข้าแล้วจ้ะเด้อบ่เข้ากาชาดเนาะจ้ะเนาะ เฉพาะจิตสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดว่าสั่น ได้กินขนมเต็มๆเนาะจ้ะเนาะหนึ่งหนึ่งตรงนี้แล้วจ้ะเด้อ เก้าสี่หนึ่งหนึ่งพิเศษ จุดนี้รู้สึกว่าสิตรงน้อยแล้วจ้ะเด้อพิเศษหนึ่งสองสามกับห้าศูนย์สองสามห้าศูนย์ของแม่มิลาบอมี่รู้สึกว่าจะตรงน้อยแบบนี้แล้วแต่เด้อพี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องก็สิได้แบบนี้ถ้าแม่มิลาลงให้ นี่หนึ่งสองสามนี่ของพิเศษนี่ มีหนึ่งมีสองมีสามเพราะว่าสองสามตรงน้อยนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็ที่มันตรงน้อยนี่ของปกติเพิ่นออกหกเก้านี่หกเก้า ตรงนี้เกตสี่เป็นสี่เกตตรงนี้อ๋อนี่สูตรคำนวณจากปกติตัวบนก็ออกบนเนาะจ้ะเนาะออกตรงแบบนี้เขาจะบ่เปลี่ยนเงินเนาะพี่น้องว่าบ่ พิเศษหนึ่งสองสามไม่มาลาบ่ข่าว ห้าศูนย์บ่มีเนาะจ้ะเนาะ ปกติสี่เกตสี่กับหกเก้าเกตสี่ หกเก้าของแม่มาลาตรงนี้เป็นสี่เกตแล้วจะได้ของปกติสูตรคำนวณตัวบนไปเข้า สี่เกตสี่บนเพิ่นนะจ๊ะเนาะหกเก้าตรงนี้ของแม่มาลาเป็นเก้าหกแล้วจ้ะตรงนี้ปกติ สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ดีใจน้ำผู้ได้ค่างวดรถงวดบ้านพันนะว้าดีใจน้ำได้จ้ะเด้อบ่เฮ็ดหยังเอาแต่จุดนี้ ตรงน้อยพร้อมจัดหนักจัดเต็มพันนะแม่มิลาเว้าในคลิปเนาะมักหลายหกเก้าเก้าหกนี่ เก้าหก สี่เกตของเพิ่นเป็นสี่เกตสี่ว่าสั่นหกห้าอีกแล้วบัดนี้หกหกห้ากับสองสาม หกห้า นั่น ตรงนี้อีกแล้วนี่พี่น้องตรงนี้ หกกับสามบัดแยกกันอยู่บัดอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เนาะจ้ะเนาะนี่วิ่งรูดที่หกวิ่งรูดที่สามพี่น้องตาดีกับตัวเราเองจ้ะ เข้าตรงนี้เนาะจ้ะเนาะตรงนี้คือสีบ่มาดอกเนาะตรงนี้เนาะ หกเก้า อันนี้หกเก้า อันนี้ก็ชนกันอยู่แบบนี้เนาะพี่น้องว่าบ่นี่สูตรกับสูตรเดียวกันนี่อันนึงคำนวณมาจากเลขออกบนอันนึงออกคำนวณมาจากเลขออกล่างอันนี้หกเก้า อันนี้เก้าหกว่าสั่นเขาวิ่งรูดที่หกที่สามนะจ๊ะเด้อ มองนี้ว่าพลาดเนาะจ๊ะเนาะบ่พลาด เอาหลายตายอีกแล้วพี่น้องว่าที่ว่ามุนอุ้ยปุยเนาะขอโทษเด้อจ้ะพี่น้องที่แรกเขียนผิดเขียนกระดาษตรงนี้ผิดจ้ะพี่น้องเด้ออันนี้บ่แมนก็เลยเขียนไว้แบบนี้เรื่องของเรื่องเนาะจ๊ะเนาะเอามาลุ้นต่อของวันที่แปดจ้า ลาวพัฒนาส่งไปแต่ทางไลน์ได้ค่าขนมแต่ทางไลน์เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องแหละวะได้ค่าขนม เพราะว่า มันเข้าเนาะจ้ะเนาะสูตรคำนวณเข้า พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองกะสิ กะสิได้กินขนมเนาะจ้ะเนาะหาปากกาได้พี่น้องนี่วางไว้ทั่วทีบ วางไว้ทั่วได้ทีบกะที่นำหามันแบบนี้ เอา คลิปยาวจะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เวลากับฟ้าวฟ้าวมันยากเนาะพี่น้องเนาะยากยากแหละ ไปได้สีน้อยอยากไปกาซาดน้ำก็ไปกาซาดของวันที่แปดเดือนสิบสองหลักสิบหลักหน่วยสิบได้ศูนย์ได้ห้าได้หนึ่งศูนย์ชนหลายๆพี่น้องจัดมักแห้งนะศูนย์หลักสิบ หลักหน่วยได้หนึ่งสองเจ็ดว่าสัน ตัวนี้บ่ชนหลายจัดไปตัวนี้ชนหลายจัดไปสี่ตัวหน้าบางทีออกแบบนี้แบบนี้นะจ๊ะเนาะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์เจ็ดเอาคือมักเลขศูนย์แต่บัดนี้ สาม หนึ่ง วิ่งรูดจะวิ่งรูด วิ่งรูดที่ศูนย์ที่ศูนย์กับหนึ่งกับสองกับสามวิ่งรูดได้แม่มิลาจัดเลขศูนย์กับเลขหนึ่งสองตัวไว้ให้รุ่น เฉพาะจิตพิเศษพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยไปนอตอนน้อยจะบ่เปลียงเงินหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยจ้ะจะไล่ตาแน่เนาะจะเนาะกระดาษมันจะเป็นเส้น เพราะว่าแม่มิลาว่ามีกระดาษเนาะจ้ะเนาะได้ใส่สมุดหน่อยมาเขียนให้พี่น้องชม ปกติจะอยากไปซีน้อยหาน้อยก็ไปอยากไปตับปกติและ วี ไอ พี จัดหนักจัดเต็ม ได้เต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะ หลักสิบได้หนึ่งได้หกได้ห้าพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองเขาได้ตัวเดียวกันแล้วจะได้จุดนี้กับจุดนี้เขาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันหลักหน่วยได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งพี่น้องอยากได้สูตรเป็นของตัวเองก็ทักมาทางไลน์แล้วจะเด้อ มีค่าขนมบ่มีจะมีพันหนึ่งให้ทุกน้อยให้รัฐบาลพร้อมรัฐบาลกับเขาได้หมดที่แล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาลาวสตาให้หมดเลยจ้ะพี่น้องแม่มิลาบ่ขานเฮ็ดสูตร มันมันเฮ็ด สูตรคำนวณพ้นเข่าดีเนาะจ้ะเนาะเอาเอาปกติ ตัวบนคำนวณจากตัวบนได้หนึ่งได้เก้าได้ศูนย์เป็นหลักสิบได้หนึ่งได้เก้าได้ศูนย์เป็นหลักสิบ หลักหน่วยได้แปดได้เก้าได้ศูนย์แปดเก้าศูนย์มองนี้ก็งามนี่พี่น้องมีหนึ่งมีเก้ามีศูนย์งามรถมองนี้จักที่ว่าจังไดเด้อมองนี้เด้อ สะอ่อนน้ำพี่น้องเอาอยู่จุดนี้ไป ได้หอดงวดรถบ้าน งวดรถงวดบ้านพะนะพาดเก่ง <laughs> แม่เวลาซื้อว่าเป็นหรอกพี่น้องอยากซื้อเป็นอยากซื้อเป็นจุดนี่บ่เฮ็ดหยังดอกที่สั่งแต่จุดนี้แหละเป็นเงินโหลดพุ่นแล้ว คิดว่าดอกว่ามันมาเข้ามาคักเนาะพี่น้องเนาะแต่พัดแม่ไม่ลาเฮ็ดคลิปไปประมาณสองสามปีเนาะพี่น้องเนาะ แต่พัดโควิดละ พี่น้องอยากได้สูตรน้ำจิ้มปลาหมึกกับเข้าไปชมได้จะเด้อแม่ลาแกกสูตรน้ำจิ้มปลาหมึกว่าซั่น เพราะว่า มักเนาะจ้ะนะเอาเอาเลขเบิ้ลไว้ทั้งนี้บัดนี้ ศูนย์ศูนย์มาจากตรงนี้สองสองมาจากตรงนี้ สองสอง สองสองศูนย์ศูนย์ตรงนี้ได้แต่เด้อไปได้ทุกน้อยศูนย์ศูนย์สองสองวาจิมาบ่เนาะจ้ะเนาะ รุ่นเบิง เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ว่าสั่นบางนี่เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ชนอยู่ที่ศูนย์นะจ๊ะจัดหนักจัดเต็ม ถ้าจัดเป็นได้ถ้าเฮ็ดเป็นได้แม่เวลาว่าเฮ็ดหยังแม่เวลาสิสร้างเอาแตะมองนี่ เข้ามาตลอดจ้ะ อยากได้สูตรวิธีทำยานางผงก็เข้าไปชมได้จ้ะเด้อหนึ่งหนึ่งพะนะนี่หนึ่งหนึ่งมาจากมองนี่อีกเหรอ เอาเป็นคลิปที่ยาวก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อขอโทษขออภัยหนึ่งหนึ่งจากตรงนี้หนึ่งหนึ่งจากตรงนี้พะนะคือหลายเถอะล่ะพี่น้อง ศูนย์ศูนย์สองสองหนึ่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 งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าวัสันนี่ศูนย์ศูนย์เก้าเก้า ตรงนี้ก็งามเลยนี่ จัดบ่เฮาหกหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง เอาเอาไปซื้อละพี่น้องซื้อบ่เป็น เฮ็ดเป็นมากหลายเฮ็ดเลขนี่ ย่ำไปโรงเรียนนี่ มือใดครูบ่สอนคณิตก็เครียดเด้อพี่น้องเด้อแม่มิลาแม่มิลามักเลขคณิตมักคักมักแน่มักเป็นชีวิตจิตใจเรียนหน่อยๆแต่ว่าชอบคณิต ประมาณนี้จ้าเฮงปังปังรวยๆเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้าอยากเว้านัวหัวมวนแต่ว่ามันจะบ่ได้สมาธิเนาะพี่น้องเนาะมันสิสมาธิตัวเลขบ่ได้แม่นบ่คือบ่เว้าบ่หัวในในคลิปอะสิมาหัวอยู่นี่มันก็เขียนเลขให้พี่น้องบ่ถูกตะเนาะ อันนี้เขียนเลขให้เข้าทุกวันเนาะจ้ะเนาะเอาประมาณนี้จ้าเฮงปังๆรวยๆเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้าเรื่อยๆจ้า